นี่ก็คือพื้นที่โต๊ะคอมของเรานะครับ ช่างรกซะเหลือเกิน เดี๋ยวเราก็มี item หนึ่ง item นะครับ จะมานำเสนอนะครับ วันนี้ก็คือ ขาจับจอรุ่น ELife ก่อนอื่นเราต้องมาจัดการโต๊ะของเราให้โล่งก่อนนะครับ นี่โล่งแล้ว ในก็จะมีนะครับนี่คู่มือในการประกอบด้านในออกมา จะมีอะไรบ้าง นี่ดูด้านในก็จะมีอุปกรณ์ใส่บล็อกมาอย่างดีนะครับ มาตรฐานมากนะครับมีเป็นมาตรฐานมากเลย ชิ้นแรกเลย นี่ ตัวขาจับจอนะครับของผมก็จะสั่งมาเป็นสีขาวนะ สีขาวสวยๆเลยนี่ระบบการทำงานก็จะเป็นสปริงแก๊สชิ้นต่อไปอ่า นี่ชิ้นนี้ตัวขาล็อกกับ โต๊ะนะครับ มีสองชิ้น นะครับขาล็อกกับโต๊ะ นี่ก็จะเป็นชุด gift set นะครับเขาแบ่งมาให้เลยมีชิ้นส่วน A ชิ้นส่วน B C D E F โอ้ถือว่าดีเลยครับประกอบง่ายเลยอย่างเงี้ยนี่คู่มือเขาจะบอกเลยนะครับชิ้นส่วนที่หนึ่งคือขาตั้งชิ้นส่วนที่สองคือฐานรองฐานรองชิ้นส่วนที่หนึ่งก็คือขาตั้งตัวนี้ส่วนที่สองก็คือขารองตัวนี้ส่วน A B C D E F แล้วก็ G ส่วน G ก็คือตัวนี้เพจรองกันรอยนี่อันดับแรกเดี๋ยวเราจะแกะขาออกก่อนนะครับเขาล็อกมาอย่างนี้ ปุ๊บโหระวังนะครับแก๊สมันเด้งขึ้น ขาจะเป็นสปริงนะครับนี่โหนี่รูยึดนะครับ เจ็ดสิบห้านะครับฝั่งนี้ร้อยนี่ด้านนอกร้อยหมุนได้ สามร้อยหกสิบเย่ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันนะครับ ขันเข้าตรงฐานนี้ครับสามน็อตสามตัวนะครับนี่นะครับเมื่อประกอบเสร็จเราจะได้ลักษณะมาอย่างนี้นะ ประกอบขั้นตอนต่อไปกัน ก็คือเอาขาตัวนี้เนี่ยขาล็อกตัวนี้มายึดยึดเข้ากับน็อตตัวนี้ ยึดฝั่งนี้นะครับนี่ เราจะได้ลักษณะออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อไปล็อกติดกับขาโต๊ะนะ มานะครับแผ่นรองแผ่นรองตัวนี้นะครับไว้ซ้อน ตอนล็อกกับพื้นโต๊ะนะครับเพื่อไม่ให้เกิดรอยนะ มาจุดนี้เรา เดี๋ยวเราจะยึดจุดนี้เนาะ ยึดได้ละ เราจะติดฝั่งโน้นจะได้ไม่เกะกะติดฝั่งโน้นดีกว่าจะได้ไม่เกะกะเนาะ ตับต่อไปเอาจอมาติดตั้ง น็อตก็จะมีสองเบอร์นะครับเบอร์ เบอร์น่าจะ เอ็ม ห้า กับ เอ็ม สี่ เนี่ย อันนี้ เอ็ม ห้า เอ็ม สี่ แล้วแต่จอนะครับอันนี้เขาก็ของผมจอน่าจะเบอร์นี้แหละ เบอร์ เอ็ม สี่ ลองขันดูก่อนอ่าใช่นะครับ นี่ เป็น เอ็ม สี่ นะครับ ไว้ยึด เดี๋ยวต้องถอดขาออกก่อน นี่เทคนิคการใส่นะครับ ให้ใส่น็อตไว้ให้ยื่นออกมาสักหน่อยเนาะ แล้วก็ยกไปเกี่ยว ฝั่งนู้นไม่ได้เจาะรู ใส่ไม่ยากครับใส่ไม่ยาก อืมเสร็จแล้ว ล็อกน็อตก็แค่พอพอตึงมือพอนะครับโอเค นี่หลังติดตั้งครับ บางคนจะติดปัญหานะครับจอไม่ลง จอไม่ลงก็ปรับตรงไหนครับนี่มาปรับตรงนี้เลย จะมีน็อต เบอร์ห้านะครับ ถ้าขันมามันจะมีสัญลักษณ์นะครับสัญลักษณ์ตรงนี้ ลบกับบวกลบนี่จะรับน้ำหนักได้น้อยลงนะครับก็จะทำให้จอเราสวิงลงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาขัน ขันไปทางลบนะครับนี่ขันไปทางลบ จอจะได้กดลงได้อ้าวเมื่อเราปรับตั้งด้านหลังได้แล้วนะครับเราก็นี่เอาลงก็อยู่แล้วลงก็อยู่แล้ว เอาขึ้นก็ได้ หมุนก็ได้นะครับหมุนสามร้อยหกสิบองศาก็ได้เห็นไหม โคตรเจ๋งเลย นี่หมุนเป็นวงกลมได้เลยดูดิ โคตรเท่เพื่อนๆโยกไปโยกมา นี่ปรับเงยได้สามสิบห้าองศา ปรับลบได้ห้าสิบองศา อ่ะแล้วแต่เราจะชอบเลย นี่ หมุนได้โยกไปได้หมดเลย ในรัศมีที่ ต้องการเลยนะครับ อ่า เจ๋งไหมครับเจ๋งไหมครับ มามาจัด layout กันทีนี้ นี่ด้านหลังมีจุดเก็บซ่อนสายนะครับ นี่ครับผมติดตั้งเสร็จแล้วนะครับขาจับจอ ELife นะครับนี่นะครับพอเราเปลี่ยนขาตั้งจอมาแล้วนะครับนี่ เราก็จะมีพื้นที่เหลือว่างเยอะเลยนี่พื้นที่ตรงนี้ ก็สามารถเอาอะไรมา วางเอามาจัด วางตามที่ต้องการได้เลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆใคร กำลังมองหาอยู่น่าสนใจนะครับไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งหนึ่งใบเท้าครับหลักร้อยครับหลักร้อยเนี่ยขาตั้งจอตัวนี้นะครับนี่เราก็มี หาที่วาง มาไว้ซ่อน ซ่อนคีย์บอร์ดได้นี่ซ่อนเมาส์เวลาเราเลิกใช้เราก็จะเราก็จะมีพื้นที่ในการทำงานเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยนะครับขอบคุณที่รับชมครับผม